ย้อนคำสัมภาษณ์เมย์พิชญ์นาฏเคยโดนแบบนี้จากผู้กำกับโจ้ ประเด็นต่อมานะคะก็ยังอยู่ที่เรื่องของผู้กำกับโจ้ค่ะ อย่างที่หลายคนรู้กันนะคะว่าผู้กำกับโจ้เองเนี่ยเคยคบหาดูใจกับดาราสาวชื่อดังอย่างสาวเมย์พิชญ์นาฏนะคะ และล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการขุดคลิป อดีตที่สาวเมย์เนี่ยเคยได้ออกมาแฉพฤติกรรมของผู้กำกับโจ้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนที่ประชาชนให้การติดตามอย่างล้นหลามนะคะ ถึงเรื่องราวของผู้กำกับโจ้ ที่งานนี้เนี่ยทำเหล่าชาวเน็ตต่างพากันย้อนอดีตไปถึงซุปตาสาวเมย์พิชญ์นาฏที่เคยเป็นคนรักแถมยังเคยโดนสะกดรอยตามอีกด้วยค่ะ โดยเมื่อเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เกิดเป็นประเด็นร้อนสนั่นโซเชียล หลังมีคลิปวิดีโอออกมานะคะว่าผู้กำกับโจ้ หรือว่าพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลพร้อมกับพรรคพวกค่ะ ได้กระทำการอันอุกอาจนะคะ จนเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาสิ้นลมหายใจ ต่อมาเนี่ยเหล่าชาวเน็ตก็พากันสืบสาวเรื่องราวจนพบว่าผู้กำกับโจ้เคยข้องเกี่ยวกับคนในวงการบันเทิงด้วยเช่นกันค่ะ เพราะว่าอดีตเนี่ยเขาเคยคบหากับซุปตาสาวสุดแซ่บอย่างเมย์พิชญ์นาฏนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยรักครั้งนั้นก็ต้องจบลงไป ซึ่งทางสำนักข่าวชื่อดังอย่างคมชัดลึกได้รายงานว่าเมื่อครั้งอดีตสาวเมย์เคยนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาโชว์ต่อหน้าสื่อมวลชน เพื่อป้องกันตัวจากการสะกดรอยตามนะคะ โดยตอนนั้นเนี่ยเธอมีข่าวคบหาอยู่กับผู้กำกับโจ้นั่นเอง ซึ่งสาวเมย์เนี่ยบอกว่าได้ภาพมาจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมแห่งหนึ่งที่หัวหินนะคะ โดยเธอบอกเนี่ยไม่ได้มโนนะ แล้วก็ส่งมาให้เธอ แล้วบอกอีกว่าคนที่ตามเธอเนี่ยเป็นเงาตามตัวก็คือเป็นตำรวจนั่นเอง โดยโชว์ภาพให้ผู้สื่อข่าวดูรวมทั้งบอกว่าผู้ชายคนดังกล่าวชอบโทรมาเช็คแล้วก็คุย และเหมือนจะเหวี่ยงใส่ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเธอจึงไม่รับโทรศัพท์จากผู้ชายคนนี้อีกเลย ทำให้วันต่อมาเนี่ยมีข้อความส่งมาต่อว่าเธอทางโทรศัพท์ค่ะ และก็สิ่งที่ทำกับเธอในวันนั้นเนี่ยก็คือการสะกดรอยตามถ่ายรูปเธอนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาให้ดูด้วยว่าโดนตามอยู่ตลอด ในตอนนั้นเนี่ยหากย้อนไปก็คือสาวเมย์ก็โกรธมากนะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องทำขนาดนี้ และเมื่อสอบถามไปยังบุคคลที่กล่าวถึงเนี่ยซึ่งจากการคาดการณ์ในตอนนี้หลายคนก็คงจะลงความเห็นว่าน่าจะเป็นผู้กำกับโจ้นะคะ ซึ่งผู้กำกับโจ้เองก็ตอบกลับสาวเมย์แบบกวนๆนะคะ พร้อมทั้งหัวเราะใส่ด้วย แล้วก็โบยให้ว่าคนที่ตามสะกดรอยตามนั้นเนี่ยก็คือพนักงานโรงแรม แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะคะ คนที่ตามเธอเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ผู้กำกับโจ้ส่งมาก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเหตุการณ์ที่แอบมีความน่ากลัวอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ